สวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกคนนะครับ แกงหนังนะครับ หนังวัว หนังวัวผ่านการพิธีที่ทำย่างแล้วก็ทำต้มมานะครับออกนิ่มๆแบบนี้นะครับ แกงหนังวัวใส่ยอด ยอดใบอ่อนต้นขี้เหล็กนะครับ ของผักจากบ้านนะครับ นานๆทำกินทีนะครับ ตะไคร้นะครับ กระเทียมพริก สดหอมแดงนะครับมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศตัด ตัดความขมนะครับ มันจะต้นใบขี้เหล็กมันจะออกขมนิดๆนะครับ เดี๋ยวไปต้มยางออกก่อนเลยนะครับ ต้มยอดอ่อนใบขี้เหล็กนะครับ ต้มต้มสักสิบนาที สังเกตให้มันน้ำออกสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ แล้วก็ต้มใหม่นะครับ สักสองสามน้ำนะครับ น้ำจะออกสีเหลืองๆนะครับ ต้มยาง ต้นขี้เหล็กมันจะมีรสชาติขมนะครับ เราต้องต้มให้สักสองสามน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำได้เลยนะครับ เติมน้ำใหม่นะครับ กระเทียมนะครับ พริกสดนะครับ โขลกเลยครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ เปลี่ยนน้ำครั้งครั้งที่สามนะครับ ต้มต่อประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ให้มีรสชาติขมกล่อมๆนะครับ ใช้มือรูดเอาแต่ก้าน เอาแต่ยอดนะครับ เอาก้านแก่ออกนะครับ เอาแต่ใบแต่ยอดนะครับ ก้านแก่ไม่ต้องนะครับ ครับ แล้วก็ล้างน้ำอีกทีแล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะครับ ล้างน้ำอีกทีนะครับ ปั้นน้ำออกนะครับ ปั้น น้ำมันนะครับ หนังวัวนะครับ น้ำนะครับ ปิดฝานะครับยี่สิบนาทีนะครับ เกลือนะครับ ข่าตะไคร้นะครับ ต้นขี้เหล็กนะครับ หอมแดงนะครับ พริกขี้หนูสวนนะครับ ผงนัวนะครับ น้ำปลาร้านะครับ ชิมนะครับ สุดยอดเลยครับ กลมกล่อมนะครับ มะเขือเทศนะครับ ใช้มะเขือเทศตัดขมนะครับ แกงหนังวัวนะครับ ยอดอ่อนใบขี้เหล็กนะครับ น่ารับประทานมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ